มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แฟนจ๋าเรามาแล้วจ้า มาไหนล่ะคะ
เมื่อผมได้สั่งลากับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่านที่หน้าวัดพระแก้ว เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลยต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย นะเพื่อพิสูจน์ว่าท่านจงรักภักดีเอาอย่างนั้นเลยนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับคนอย่างศรัณย์วุฒิมันไม่เคยกลัวใครครับ
นี่แล้วก็อีกคนหนึ่งผมเห็นข่าวนี้ตอนแรกนี่ผมแทบจะไม่เชื่อเลยนะ นี่ในออนไลน์ตอนนี้ทำแบนเนอร์เนี้ยแชร์กัน
โอ้แซวกันละค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แฟนจ๋าเรามาแล้วจ้า มาไหนล่ะคะ เอามาลุ้นกันหน่อยซิมาไหนล่ะ
ไปรวมไทยสร้างชาติไง
โอ้โห
ที่เป็นกระแสข่าวนะฮะ
ค่ะ
วันก่อนเนี่ยคนไปสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์
ค่ะ
คุณพีรพันธ์บอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ข่าวออกมาเนี่ยโอ้โหบอกว่าเนี่ย คุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนะอุตรดิตถ์
ค่ะ
เตรียมย้ายไปรวมไทยสร้างชาตินะ ซึ่งถ้าใครติดตามการอภิปรายของพี่เขานะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ด่าลุงตู่ด่าลุงป้อมนะ
แกชัดเจนมากนะ
โอ้โหแล้ว
อือฮึ
ถึงขั้นท่านผู้ชมคงจำได้
ค่ะ
ท้ายิงกับลุงตู่หน้าวัดพระแก้วจำได้ไหม
เออ <chuckles> จำได้
นี่เป็นคนนี้แหละเดี๋ยวเราย้อนไปดูสีสันของแกนะฮะ
ค่ะ
เมื่อผมได้สั่งลากับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่านที่หน้าวัดพระแก้ว เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลยต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย นะเพื่อพิสูจน์ว่าท่านจงรักภักดีเอาอย่างนั้นเลยนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตครับ
ครับ อันนี้ผม
ไม่ไม่ต้องเตรียมกระสุนนะครับเพราะผมเห็นปืนของท่านแล้วว่า
ครับ
ปืนของท่านเล็ก ไม่ต้องมายิงกันครับ
ไม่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 เป็นล้อเล่นกันครับ
คือคืออย่างนี้ครับท่านประธานครับอย่ามาดราม่าในสภาทำไม่ได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะ
แล้วมาท้ายิงกันอีก
เดี๋ยวผมจะขอร้อง ศรัณย์วุฒิครับ
ให้ถอนนะครับ
ผมได้ขอร้องตั้งแต่ต้นขอร้องว่าอย่าท้ากรุณาถอนคำท้าทายเถอะครับ ครับไม่ฉะนั้นแสดงความกลัวของเรามากไป
ครับ ท่านประธานฮะไม่ไม่ได้แสดงความกลัวหรอกถ้ากลัวไม่กล้าอภิปราย
ครับ ครับอย่าไปท้าครับท่านครับ
แต่ว่าผมถอนถอนด้วยความเคารพท่านประธานนะฮะแต่ไม่ได้ถอนเพราะใครบางคน
ครับผม ครับ
นะครับคนอย่างศรัณย์วุฒิมันไม่เคยกลัวใครครับ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ที่จริงรับปากจะปรึกษาเรื่องเวลาแต่สั้นรัฐนะผมขอว่าเดี๋ยวขออนุญาตเพราะ เป็นเวลาของรัฐบาล ผมขอรัฐบาลได้แถลงได้ตอบก่อนแล้วผมเมื่อเขาจบแล้วจะหารือเรื่อง
เนี่ย เป็นไง ลีลาพี่เขา
เพื่อพิสูจน์ว่าจงรักภักดี
ท้าย ท้ายิงกับลุงตู่หน้าวัดพระแก้วเลยปืนคนละกระบอก แต่ถ้าไปรวมไทยสร้างชาติจริง ลุงตู่รออยู่แล้วนะ คุณพี่ศรัณย์วุฒิ พี่ต้องเอาปืนไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
แต่เป็นปืนฉีดน้ำ
อ๋อ ใกล้
นี่ใกล้สงกรานต์ไปรดน้ำดำหัวลุงตู่
ใกล้สงกรานต์ ขอโทษเสีย อย่างนี้เหรอคะ <laughs>
เอาปืนฉีดน้ำไปด้วยไม่ใช่ปืนจริง ถ้าแบบนี้นะถ้าย้ายไปรวมไทยสร้างชาติจริงนะแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยอภิปรายมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะแกบอกถูกปิดกั้นการอภิปราย
ค่ะ
นะทวงถามจุดยืนพรรคเพื่อไทยเลย
อืม
จวกพรรคเพื่อไทยด้วยนะตอนนั้นนะ
ค่ะ
จริงๆก็มีเขาลางเหมือนกันนะว่ามีความขัดแย้งกันอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวลองย้อนไปดูนะฮะ
กราบเรียนท่านประธานครับวันนี้ผมทำหน้าที่เพื่อปวงชนชาวไทยและผมก็ใช้เวลาน้อยมากเท่าที่ผมจะเหลือจากของพรรคเพื่อชาติครับขออนุญาตท่านประธานขอใช้เอกสิทธิ์ด้วยครับ
เอ่อผม
ทั้งทั้งที่เวลาฝ่ายค้านเหลือเยอะมากเลยนะครับ
ผมคิดว่า
อภิปรายพร่ำเพรื่อก็ยังทำได้ผมกราบขอประทานอภัยท่านประธานด้วยนะครับ
ผมแนะนำให้หารือกับท่านผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านครับผม
แล้วถ้าเขาไม่ยอมแล้วครับท่านประธานนะ
ผมก็บังคับเขาไม่ได้สมมติ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าสภาแห่งนี้ขาดความศักดิ์สิทธิ์เลยผมจะพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีกับประเทศชาตินี้ทำไม่ได้แล้วพรรคเพื่อไทยปิดกั้นแบบนี้อุดมการณ์จะเหลือเหรอครับกราบเรียนท่านประธานนะครับเจ็บปวดมากนะครับทำการบ้านมาท่านดูสิครับเนี่ยเอกสารเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็กะว่าถ้าไม่ให้เนี่ยผมจะเอาออกสัก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้อภิปรายแบบนี้จะทำได้ยังไงล่ะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ครับเดี๋ยว ไปหารือ
ศรัณย์วุฒิถูกปิดกั้นไม่ให้อภิปรายทั้งทั้งที่ทำการบ้านมาอย่างดีนี่คืออุดมการณ์พรรคเพื่อไทยครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ คราวที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คราวนั้นจะมีการยึดอำนาจกันในสภา
ท่านท่าน
ถ้าการครั้งนั้นทำสำเร็จนะครับ
เพราะว่า
ก็ไม่พ้นนะครับ บิ๊กตู่ก็จะต้องถูก หักดิบในสภาแห่งนี้
ใช่ใช่
บิ๊กป้อมจะมาเป็นนายกแทนเพราะมีการจับมือกับขั้วฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว แต่มันทำไม่สำเร็จแน่จริงแฉมาสิครับว่ามันไม่ใช่
แต่เดี๋ยวผมจะเช็ค
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดมิดได้ยังไง ยอมรับเสียเถอะหน้า
ใกล้จะจบแล้ว
ก็พวกคุณแตกแยกกันนะต้องการชิงอำนาจกันนะพี่อยากเป็นนายกอะต้องการเล่นงานน้องอะ
ศรัณย์วุฒิ
มันก็ต้องเกิดปัญหาแล้วก็มาโทษฝ่ายค้านว่าไม่ให้ความร่วมมือที่บอกว่าใบเสร็จนี่นะมีหลักฐานไหมนี่เป็นหลักฐานจริงๆและยืนยันได้เลย หมดอำนาจเมื่อไหร่ก็โดนไล่ไล่ต้อนไล่บี้เหมือนกันเมื่อนั้น
ครับ
นะฮะเพราะว่าหลักฐานการคอร์รัปชันมันไม่มีหมดอายุความนะครับใบเสร็จอยู่ตรงนี้
ครับ
ท่านมีอำนาจยังไม่มีใครทำได้ประเด็นที่สองท่านพูดถึงเรื่องรถถัง นะใบเสร็จผมให้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมจะยกให้ท่านไปดูเลยแล้วก็แน่จริงอย่าให้ศาลเอ่ออย่าอย่าอย่าไปมุบมิบเรื่องสัญญานะผมขอดูสัญญา ผมสงสารอัยการสูงสุดนะผมบี้ไปหลายครั้งมีอำนาจศาลสั่งไปเนี่ยท่านยังอึดอัดใจเลยผมพูดแค่นี้ก็แล้วกัน นะเรื่องรถบัสก็เหมือนกันเนี่ยใบเสร็จอยู่เนี่ยล็อกสเปคเนี่ยซื้อกันตั้งโอ้โหสองสามพันล้านนะท่านไม่รู้เรื่องเลยล็อกสเปคแบบสุดยอดเลยนะประมูลขาดไป ศูนย์ จุดสี่สี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เลยจากงบกลางมันเก่งขนาดนั้นนะท่านไม่รู้เรื่องเลยนี่แหละคือเงินคนชั่วแหละครับนี่แหละนะแล้วเรื่องงบกลางก็เหมือนกันนะท่านไปซื้ออาวุธท่านไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยเอามาชำแหละสิครับว่าท่านใช้จริงหรือไม่จริง
ครับ
อย่ามาพูดลอยๆกลับขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับครับท่านนายกจะ ท่านจะ ท่านนายกจะชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับครับ
เป็นไง
ในเรื่องของใบเสร็จเมื่อกี้ขึ้นมา
ครับ
เมื่อกี้ถือกระดาษ
ที่บอกว่าโชว์ใบเสร็จ <laughs>
ไม่ ไม่
ได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย
มิติใหม่ของ
เออ
มิติใหม่ของใบเสร็จการทุจริตนี่
ค่ะ เออ
มันจะไม่ใช่ได้ไงผมเขียนมาเองเพิ่งปริ้นออกมา โอ้เราจะไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้ว
โอ้แก top form มาก แล้วน้องจำได้มีเหตุการณ์เอ่อที่ไม่ได้เวลาอภิปรายใช่ไหม
เออ
แล้วไปเผาโลงด้วยเหรอ ข้างนอกอะ
ใช่ถึงนอกสภาเดี๋ยว คือเป็นนักการเมืองที่สีสันจัดจ้านมาก
ค่ะ
แล้วถ้าไปรวมไทยสร้างชาติจริงนะ โอ้โหในงานนี้น่าคิดว่า นั่นแสดงว่า แกเนี่ยอ่านทิศทางลมรวมไปถึงสายสัมพันธ์ต่างๆนานาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะชัดเจนยิ่งตัดโอกาสแลนสไลด์ทักษิณน่ะมันยิ่งเป็นตัวบอกไง
อ๋อ
นะคือเปรียบเทียบเหมือนกับ นกแสกไปเกาะบ้านเนี่ยก็มีคนตายนึกออกไหม อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือย้ายออกมาแล้วเนี่ยหมดทางแลนสไลด์
ค่ะ เออ
นะเป็นสัญญาณบอกเหตุ
ค่ะ
นะ นี่อันนี้ใบเสร็จ ใบเสร็จในตำนานนะนะส่วนรวมไทยสร้างชาติเหตุผลที่คุณศรัณย์วุฒิเนี่ย
อืม
บอกว่าจะย้ายไปคือหนึ่ง คือชาวบ้านเขาชอบผลงานลุงตู่
อืม
แกบอกว่าแกไม่ชอบเผด็จการ
ค่ะ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาชอบผลงานลุงตู่ ก็กึ่งๆยอมจำนนกับ ความต้องการของประชาชนนะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store